ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอให้ท่านรับชมกับรถเก๋งราคาถูกๆนะคะ ต้องการรถยนต์ราคาถูกค่ะ เข้ามาเลือกชมได้หน้าช่องเลยนะคะทุกท่าน มีโลคลิปใหม่ให้ท่านได้รับชมได้เป็นตัวเลือกกันในทุกๆวันเลยทีเดียว อย่างวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นรถ Honda Civic Dimension ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ตัวท็อปเป็นรถบ้านนะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ Vtec เลขไมล์ สองแสน กิโลเมตรนะคะ เครื่องเกียร์ดีมากๆค่ะ เหยียบสบายเลยนะคะ ฟิล์มกระจกเซรามิกดำ ไม่เคยติดแก๊ส น้ำมันรวน เก้าหนึ่งเก้าห้า เลือกเติมเลือกใช้ได้หมดนะคะ รถสวยพร้อมขับค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส มีแอร์แบ็กด้วยค่ะ ความร้อนปกติ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง ภาษีปี หกเจ็ด สีสันภายนอกพอได้นะคะ ดูรูปเบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะทุกท่าน รถคันนี้เน้นไปตามสภาพนะคะ เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ มีประกันภัยแถมให้กับรถไปด้วยนะคะ เป็นประกันภัย สามบวก ถึงวันที่ เจ็ด เดือน เก้า ปี หกเจ็ด ค่ะ ทุนประกัน หนึ่งแสน บาทนะคะ มีกุญแจรีโมท มีเอกสารให้ครบ สนใจคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุยเจรจาโดยตรงกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์เพื่อคุยกันโดยตรงก็ได้เช่นกันนะคะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อเลยทีเดียว พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และอยากให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ